ครับวันนี้เราจะมาทำชิ้นงาน ที่คิดขึ้นมาเองในบทที่เจ็ดนะครับ ชื่อว่าค้อนนะครับ หัวค้อน ค้อนเคาะสแลก อันดับแรกนะครับ คลิกที่ เราจะเลือก front plane แล้วกันครับ แล้วก็คลิกที่โชว์เพื่อให้ front plane อยู่ที่หน้าจอตลอดนะครับ แล้วเราก็มาเราผมก็จะทำ plane ขึ้นมาอีกอันนะครับ เป็นไปด้านหลังนะครับ ระยะห่างอันแรกก็ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ ทำขึ้นมาอีก ระยะห่างอันที่สองสัก สี่สิบ อ่าสักสี่สิบอะครับ ระยะห่างอันที่สาม จาก plane right plane นะครับ คลิกคลิกที่ flip มันจะไปตรงข้ามนะครับ แปดสิบ สักหกสิบแล้วกันครับ ระยะห่าง plane สุดท้ายห่างจาก plane front plane ก็สัก ร้อยสามสิบนะครับ โอเคครับ สักร้อยสามสิบ เสร็จแล้วจะเรามาสเก็ตรูปกันครับ เลือกที่ front plane แล้วก็ sketch sketch วงกลมขึ้นมานะครับ ขนาด R สัก สามสิบแล้วครับ รัศมีสามสิบ รัศมีสามสิบ กดกด control C ไว้นะครับ ก๊อปไว้ กดถูก แล้วก็คลิกที่ plane หนึ่งครับ คลิกที่ plane หนึ่ง กดสเก็ต จุดร่วมเดียวกันครับ กดถูก แล้วก็ เลือก plane สอง ครับ สร้างลูกวงกลมเล็กมาหน่อยครับ สัก ยี่สิบแล้วกัน รัศมียี่สิบ สิบแปดแล้ว สิบหกนะฮะ เสร็จแล้วออกจาก sketch มา plane สาม กดสเก็ต ใช้คำสั่ง Center แทนนะครับ ตามรูปเลยครับ ให้ขนาดสักด้านละ อ่า ด้านสักด้านละ สี่สิบได้ครับ รู้สึกจะใหญ่ไปครับ เปลี่ยนเป็นสักสามสิบห้าครับผม ใช่ละถูก กดออกจาก sketch แล้วเลือก plane สุดท้ายครับ plane สี่ แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมครับ Center Rectangle คร่าวๆครับเลือกมา แล้วแต่เราจะออกแบบว่าให้มันเท่าไหร่ อันนี้สักเจ็ดสิบ อ่า ฟิกจุด ย้อนกลับนะครับ อีก อีกครั้งครับ ฟิกจุดไว้ สัก ย้อนกลับอีกทีครับ ครับผม ย้อนอีกครั้งครับ กะคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าเราจะให้ปลายมันเท่าไหร่ ประมาณเท่านี้แล้วครับ โอเคครับ กดออกจากสเก็ต ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง loft นะครับ ก็คลิกที่จุด อีก อ่า ที่ plane แรกคลิกที่จุดบนสุด แล้วที่ plane สองคลิกที่จุดบนสุด มันจะตรงๆนะครับ เราสามารถเลือกได้ตามแนวแกน มันก็จะหมุนทำให้เป็นองศาเป็น curve แล้วแต่ว่าเราจะเลือกประมาณไหน แล้วก็เลือกอีกอันหนึ่ง ครับ ผมเสร็จกดถูกครับ แล้วผมก็จะได้หัวค้อนคร่าวๆขึ้นมานะครับ เราก็ซ่อนให้หมดครับ ครับ ต่อไปคลิก Top Plane นะครับ เราจะทำการ extrude มันขึ้นมา Space bar normal to ทิ้งครับ กด sketch sketch วงกลมขึ้นมาครับ จากกึ่งกลาง ประมาณนี้ครับ แล้วกด extrude extrude ไปด้านล่างครับ ประมาณเท่านี้ครับ คร่าวๆครับ สร้างขึ้นมา คลิกที่พื้นผิวตรงนี้นะครับ ตามรูปครับ แล้วก็กด sketch space bar normal to ให้มันขนาด เลือกจุดศูนย์กลางเดียวกัน เล็กลงมาหน่อยครับ extrude ขึ้นมา กดถูกครับ แล้วคลิกที่ผิว กด sketch ครับ Space bar normal to sketch วงกลม ให้มีขนาดเท่าอันเดิมครับ แล้วก็ทำการ extrude ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างเพนนะครับ <coughs> คลิกเพน คลิกที่ผิว เราฟลิปขึ้นมาด้านบนนะครับ ประมาณสักสิบ อ่า สักห้า สักหกครับ อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดถูก กดสเก็ตครับ Space bar normal to ประมาณนี้ครับ แล้วก็ insert hex นะครับ ทำให้เป็น curve โค้ง สักพิษสักสามสิบห้า สามสิบเอ็ดนะครับ กดถูก แล้วเราก็มาสร้างเพนครับ คลิกที่ปลายจุด ก็จะได้เพนที่ขนานกับจุดมานะครับ กดถูก แล้วเราก็ทำการสเก็ต สเก็ตรูปวงกลมขึ้นมา ให้ diameter สักสี่ครับ สามครับ <coughs> ลองดูก่อนแล้วกันครับ กดออก แล้วก็ swept คลิกที่ผิว อ่า อีกอันหนึ่งคลิกครับ ก็จะขึ้นดังรูป รู้สึกจะเล็กไปครับ เราไปแก้ แก้ขนาด ตรงนี้กันครับ ขนาดสักห้าครับ หกเลยครับ เอาห้าเนี่ยเราก็ทำออกจากสเก็ต แล้วก็ลอฟ เออ แล้วก็สเวป คลิกที่ผิวตรงนี้ แล้วก็คลิกที่เส้นสเวป กดถูกครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ ค้อนเคาะ เอ่อ ย้อน เราจะได้ค้อนเคาะสแลกขึ้นมานะครับ คร่าวๆครับ แล้วแต่เราครับผม